มีประโยคประโยคนึงค่ะบอกเอาไว้ว่าผู้ที่มีวาสนาต่อกันค่ะจึงจะผูกพันกัน ตัวเจนจิเองเนี่ยได้สัจธรรมประโยคนี้มานานแล้วค่ะ ลองสังเกตนะคะทำไมคนบางคนให้ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ ชวนกันไปทำเรื่องราวดีๆ ได้โดยง่ายดายเลยค่ะ ไม่มีอิดออดเลย แต่อีกคนนึงสิคะ หรือหลายๆคนค่ะ ชวนไปทำความดีกี่ครั้งกี่หนก็ไม่ยอมไปสักทีหนึ่ง หรือว่าบางทีเนี่ยเราดีกับเขาดีด้วยความจริงใจแล้วก็เต็มใจช่วยเหลือเกื้อกูลมากมายค่ะ แต่ย้ายแล้วเขากลับมามองเราว่าเราเนี่ยมีจุดประสงค์ที่ร้ายกับเขา มุ่งร้ายกับเขา อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะคะ จริงๆการเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของธรรมะสองภาคเนี่ยเจนจิมองอย่างนี้ค่ะว่า ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ หรือว่ามีกรรมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเท่านั้นค่ะ ถึงได้มีโอกาสมารับรู้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้มัน เกิดกับชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ธรรมะสองภาคเป็นสิ่งที่ล้ำกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของภาคเหนือสามัญวิสัย ซึ่งจริงๆในยุคดิจิตอลเนี่ยหรือในยุคสมัยใหม่ที่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์กำลังก้าวล้ำไปไกลเนี่ย มันจะมีคำถามมามากมายเลยค่ะว่า เอ๊ะ จะรับรู้หรือว่าเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไม อืมมันไม่เห็นเข้าท่าเลย เสียเวลาด้วย จริงๆนะ สู้เอาเวลาไปเรียนเรื่องไฮเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ ก้าวล้ำในเรื่องของการก้าวล้ำใหม่ๆดีกว่าค่ะ มีประโยชน์ต่อชีวิตเลยมากๆเลยอะค่ะ นี่คนยุคใหม่เนี่ยมักจะคิดแบบนี้ อยากจะบอกค่ะว่า จุดจุดนี้แหละค่ะ ความคิดแบบนี้แหละค่ะ เป็นจุดอันตราย ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์มากๆเลยล่ะค่ะ พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ มาตรฐานที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงยืนยันค่ะว่าเรื่องของเหนือสามัญวิสัยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงค่ะ ตัวเจนจิเองก็ได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลเหล่านี้มานะคะ เพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่าในพุทธธรรมค่ะได้บอกเอาไว้ว่ามันมีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สามค่ะคำว่าปาฏิหาริย์สามนั้นมีอยู่จริง มันแยกได้สามข้อเลยนะคะว่าคำแรกค่ะ คำว่าอิทธิปาฏิหาริย์ค่ะ เป็นการแสดงฤทธิ์นะคะที่มันเป็นเรื่องของการพ้นวิสัย เป็นเรื่องของเอ่อเหนือวิสัยขึ้นไป ซึ่งเอ่อมนุษย์เนี่ยจะได้จะมีได้อย่างอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ ซึ่งมันจะเป็น ผลร้ายถ้าเรียนรู้ ไม่ถึงเลยนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยทรงรังเกียจแล้วก็ไม่มีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์แสดงในการสอนสั่งค่ะ แต่ว่าท่านไม่ได้ห้ามฆราวาสนะคะ แต่ว่าเน้นว่าฆราวาสเนี่ยใช้สติปัญญาให้เรียนรู้กันเองค่ะ คำที่สองค่ะคำว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นปาฏิหาริย์ในการทายใจคนค่ะ ยืนยันว่ามีจริงเช่นกัน แต่พุทธองค์ก็ทรงไม่มีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์แสดงในการสอนสั่ง เพราะว่าอนาคตมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนค่ะ แต่คำนี้ค่ะคำที่สามคำว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ต้องย้ำนิดนึงนะคะคำว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ค่ะ คำนี้เป็นปาฏิหาริย์ในการสั่งสอนและสอนสั่งที่ถูกต้องค่ะ พุทธองค์ทรงยืนยันว่ามีอยู่จริง แล้วก็ทรงสรรเสริญนะคะ ที่สำคัญมีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์แสดงการสอนสั่งได้ แต่ว่าพระสงฆ์รูปนั้นเนี่ย จะต้องมีความสามารถจริงๆ ไม่ใช่สอนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือเดาสุ่มๆไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์สามยืนยันว่ามีจริงค่ะ แล้วในเรื่องของเหนือสามัญวิสัยนั้นก็ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาแต่อย่างใดนะคะ เจนจิเองได้ค้นคว้าได้ไปศึกษาด้วยมีครูอาจารย์คอยประสิทธิ์ประสาทวิชารวมไปถึงค้นคว้า เองด้วยค่ะ มาจากหนังสือพุทธธรรมเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok เจนจิเจนจิด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ